สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมพาทุกท่านมายังห้างไทยวัสดุสาขาศรีสะเกษนะครับ ซึ่งวันนี้มีการเปิดตัววันแรกนะครับ จะเปิดขายวันแรกนะครับ วันนี้วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งไทยวัสดุสาขาศรีสะเกษไทยวัสดุสาขาที่ เจ็ดสิบหก นะครับ จะเปิดตัวในวันนี้แหละครับ ตอนนี้ก็จะรอสื่อมวลชนต่างๆ รอผู้หลักผู้ใหญ่ในศรีสะเกษนะครับ เพื่อที่จะมาทำการเปิดนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็แขกเรือก็ทยอยมาแสดงความยินดีกับไทยวัสดุ แล้วก็เตรียมตัวที่จะเปิดนะครับ นี่เป็นเวทีที่จะทำการแสดงแล้วก็เปิดงานของไทยวัสดุสาขาศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับ ซึ่ง ของนี่ต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับ มีทุกอย่างนะครับ เป็นสินค้าบ้านของคนไทยนั่นเองนะครับ ซึ่งโอ้โหเยอะมากๆ ผมยืนอยู่บนหน้าเวทีตรงนี้นะครับ นี่ครับแขกเรือก็มาร่วมแสดงความยินดีนะครับ ฉลองเปิดสาขาที่ เจ็ดสิบหก ไทยวัสดุสาขาศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชม นี่ครับ เปิดแล้วนะครับวันนี้ วันนี้ทางผมก็ได้รับเชิญมา ในฐานะสื่อมวลชนเช่นกันนะครับ จากทางช่อง YouTube Sisaket Channel แล้วก็เพจอำเภอราศีสไลด์และก็เพจศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษซิตี้ไทยแลนด์นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ให้ชมบรรยากาศเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ